สวัสดีท่านสบายดีครับอย่าต้องใส่ปิซาเป็นมือลาตอนนี้อยู่ทธีวันพักทุกท่านเนาะกำลังเตรียมตัวเช็คเอาท์กันเช็คเอาท์อยู่จุดหนึ่งทุงกท่าน,นะครับไปนอกอีกจุดหนึ่งเนะเอาะเข้าชิ่อีกจะขึ้นบ่สามขึ้นบ่าสามขึ้นมือมือนี้วันที่วันที่แปดตื่นมาตื่นวันที่แปดตื่นมาวันที่กับขึนนนข้นวันที่เก่าตื่นมาวันที่สิบขึ้นวันที่สิบตื่นมาสิบเอ็ดสามขึ้นเนาะ จะนอนต่ออีกสามคืนแต่ว่าใหญ่ใหญ่บันผักก่อนเพะพวกเขาจะจะนอนให้ทัวร์บุตรเจริญบันพักเจริญบันพักนะมีบันพักจั๊กบันพักเขานอนบุตรตุับเนาะอันนี้คือกำลังเตรียมตัวชเชออกกันอยู่ไปรีวิวเนาะส่วนเนี่ยเป็นวงั่นพิเศษรีวิวให้ฟรีฟรีเนาะรีวิวฟรี่เนีะนะ่ยนอนดินอน <N> นล่าโบฟี่หรอใจเองใ <laughs> จเองใ <laughs> จเองแต่ว่าช่วงนี้มันดีวิฟี่ชวงนด้วิฟี่ช่วงโปรโมทหมดกำลังเก็บของแต่เนาะเดี๋ยวเขาก,ก็กสีเก็บเพื่อนเก็บของของก็มีแต่ของทำงาน,นอกเครื่องทำงาน,นงเนาะเขเบิร์ตสุดเลยเดี๋ยวมืประกอก่อนไปเดี๋ยวเก็บของก่อนอันนี้ขนมเนี่ยเก็บทุกอย่างเลย นึกนึกวิฟุงต the ัว so ดีๆตรงมาเอาไว้ก so ินเติมขนมขนมปาดได้ซื้อว่าฝาเขากินจนหมดโหดไรใช่ปะอ้าวแต่ตอนนี้เขากำลังเช็กเอาอยู s <S ่เก็บกล่องสองแถวได้สามพูดแล้วอันนั้นบูเบิร์ดดีแหละ ใช่เนี่ยไม่เข้ากกู่ใส่เกาะไม่เฮ้าทานอันนั้นเก็บไว้บวชดินนดเ,ดดนนนเนี่ยบวชเนี่ยยู่อยู่ไดหนเลยดิเพราะว่าเอาลูกเลยตรงมันหินน่งเก็บกองขบุตร เบิเร์บ่บิรคือคือไปเบิร์ติโอเคสุดันเนาะเตรียมพร้อมอ๋อเดินทางของท่านมาหนีเนาะไปต่อเวียกงานมือน,นจะเป็นมือที่เขาลุยงานพลุงมือทมิทุกท่านเป็นมือลุยงานพลุงมือทมิท พอนอนเรียันอนอนอยู่ราขาเอฟอนอยู่ต้นหนาธนาคารกรุงสรัทเดี๋ยวเราไปพากันไปซื้อเอ็มห้าสิบกัยงกลังเตรียมตัวเนาะแปดโมงเสราร์แหละออกไปทำง,งานตื่นแต่เสาร์กัน ท่านสบายดีครับยอดทุ่งใสไปทราบเพชรเมืองลาวเป็นพนักงานไปสักบุญม่อนสํานักงานปกเสียอีกท่นนะตอนนี้ก็ลังเตรียมตัวเครื่องคล้องเราเต็มรถทุกท่านวันนี้เช็คเอาจากบ้านพักเนาะจากเกสเฮาจากเกสเฮาหนึ่งไปอีก,อกเกสเฮาหนึ่งทุกท่านเพราะว่าเฮาไปนอนไร้บอดเนาะเขาอยู่ต่ออีกอยู่ทีเมื่อคุณทงอยู่สามคืนท่านน,นับแต่มื่อแรกจบสามคืนเนี่ยปั๊บเขาก็เดินทางไปสู่คนเดลืองทนไปสู่ เมืองปากไรแกล้งสยบุรีเนาะเป็นขั้นตอนต่อไปยุคนอีกหนึ่งอาทิตย์นั่งจากจะคอยกลับมาสูป่ปากเซเนาะเาขึ้นชุมบกซีไปทําภารกิจอา่าหายสำเร็จลุล่วงถูกประกาญยุ้ยเดือนนีถนสถานเนาะแสดงเขาเรยว่ามือกเตรียมงานกันเต็มที่เนาะขับเคลื่อนกันเต็มที่เนาะการสัตว์เห็นกันตอนนี้ฮากามือนี้กัสิไปลุยง,งานกันลงพื้นที่เนาะไปลงพื้นที่และเบื่อว่าบรรยากาศในการลงพื้นที่มือนี้มองกับทีมงาน แกนำลักของเมืองพุนโหงจะเป็นจริญไฮโดรธันท์ที่ตามส้มตามสภาพจริงกันไปเรือยครับก็ต้องเดินทางเลยท่านเนาะก็ต้องเดินทางไปที่จุดงวงไม้เลยท่านเนาะไปที่จุดงวงไม้มาหนีก็คือเป็นเกาะเองเขียดเขียดนึ่งแลเหรอเขาไปเนาะเขียดธรรมยศเนาะที่เขาจะไปมาหนีของเมืองพุนโฮกเห็นแล้วบ้านเมืองต่างๆประเทศไทยมากรียบร้อยแล้วท่านอ่าเพนนับเวลาแปดโมงเช้า แปดโมงครึ่งแน่พนันนะแปดโมงครึ่งไม่มาหอดตอนนี้เขาออกไปแปดโมงสิบสามนาทีคือมันกำบังใกล้จะนิดออเนาะกับพุทธิงามเดี๋ยวเขาไปหอดบ้านนั่นก็ถ้าจังทกมาฮะเอาวลาก็เลิกออกวันนี้อย่างเครลังสอบทีนี้เดี๋ยวก็เลิกพูยขึ้นรถนะฮโอเคก็เลิกพูยขึ้นรถพวกนี้ทุกท่านเนาะเดี๋ยวติดตามชมบรรยากาศในะการทำงานของพลเรเลยกันกนะทุกท่านแมนก็ขึ้น ลักการซอ้อนเขาต้กซ้อนโดยการผ่าเขาเห็ดนะครับผ่าเห็ดเห็ดในบึงเนี่ยเห็ดในบึงเลยผ่าเห็ดเห็ดในบึงเลยผ่าเห็ดลักการกระหม่อกงานเลยเขาถ้าเขาไปเห็ดเขาบ่มีสิทธิ์ที่จะมาบอกอยังเงี้ยเลยไม่ว่าละ่ะเสือกยังกระตามบ่มีสิทธิ์ดิมันยู้ซื้อไขมูเอาเงินไปหายมันช่มีอีกเหรอไม่หมดละกระถ่ายอย่างอื่นมาโซกันอย่างอื่นให้เปิดตลาดให้ก็โต้บรรยั่งเนี่นะไม่หมดละโต้มันยากงมอบไปขอเฮ็ดตัวรรยั่งเจะเฮ็ดได้จบ็เฮ็ดไม่บรรยากไปเบิดแต่มือเขามาแต่เขาทราบจะไม่จัง ตัวเองงานกเฮ็นเอาตัวเองเป็นเงินเป็นหมดอ่ะคั้นบ่เป็นจัดดีบ่แม่นเด้สิได้สุกเปียกนะบ่แม่นแล้วใช่ไหมไฮอดรักสีเปียรแล้วฮอดได้บ่นี่โอ,อรักสีเปียรต่อไปกับบานใหม้บ้านใหม่ก็จะเป็นบ้านสีเปียร์ปาไม้ครับบ้านนี้แคบทางดิแมนข้างนอะตอนนี้เฮาเข้ามาสู่บ้านเป้าหมายต่เนาะทั้งกิจกรรมเพิ่นก็นกนได้ดี่ไปมานาั่งถ่าเฮาเรียบร้อเดี๋ยวถับ

อันนี้เขาหอดสถานที่ถนเนาะอันนี้แขวงเวียงจังนทร์เมืองพุนพวงห้องว่าการปกครองบ้บานศรีวิไลสถานอันนี้คือสถานที่เขาหอดด้วยลอยละเออเพิ่นเปิดโทรโกงค่ะเออเพิ่นมานางถาเจียมเจียมถาปรผสมน,นะท่านกำลังเจียมถาปรผสมตะลจุดตะลบอนอ่กากำลังถากันไปนซ้ายที่ทำจะหน่อยนนเนาะพอเมย์ไปส่วนเพก่กรลังเริ่มเข้ามาเรื่อย เหมือนเดิมว่าอะไรื่อะทุกท่านนกปลาสุมมีมีมีมมมบอลปลาสุมสองบอลมีห้องการบ้านกับสโมสสอนตัวนี้สโมอสรอนดูท่านถ้าคนไล่เอาสโมอสรนนะถ้าคนหน่อยก็เอาห้องการบ้านดูท่านมื่อนี่ถ้าก็เตรียมไปแล้วทุกท่านมันมีการดีได้เนี่ยมื่อนี้อันนั้นเจ้าเจ้าขึ้นเป็นเอ็มซีแล้วครันให้เปิดงานด้วยนั่นอ่ากิจกรรมกิจกรมรมเนาะมันเพราะเพราะว่าเพราะว่าขึ้นก็เมื่อพุณห่วงดิขึ้นก็เพิ่งวัดเมือ่อวานนี้ไปเบิ่งงานคนละแขวง แต่วันนี้ไฮเพนเปิด้ให้เพนเปิดงานแลกกานั่นคือกรรต่อบัน้ต่อ้เไิเนสรุปห้สรุปันจะคล้ายคือเ่าโเขาบอกคล้ายหลุดย่อค้ายหลดต่างันเขาเมื่อกดอกเขาส่วนรคนนั้นเขามาเบิ่งคนรอเขาไ่คนรอเขาเห็นว่าบ้อวิวีซาการของบริษัทคือรอแท้ แอนข่าวว่าข่าวว่าวิซาการ์โบซัดเนี่ยขึ้นมาที่คนรอเนี่เขาก็พากันมาแล้วบริษั่งเข้าขัดบอิซั่งเขาบอกครับครับแล้หน้าตาบอดีหน้าตาหน้าตาบอดีนี่ก็ก็บบอดีไปไกลเป็นไรไปไกลเอาอยู่นอเอาอยู่แต่ว่าไปโบกไกลเพราะว่าเขาบุิยมอันนี้เขาขัดหน้าตาแบบดีสินะดีเพราะท่านพ่อเบาดีเบาเก่งเป็นตะฮักสิเขาก็ซื้อตัว เออเขาก็สื่อซอยวิชาการเขาพอดีว่าเก่งนาตาก็รอเฉยเลยท่านบอกเอาเก่งดูแต่ว่าคีลลายแน่เขาก็อู้เหรออุ้ยจะดีคือบปกินเองสัตว์นาหง่อมเลยเออเลยเจ้าอุ้ยพอดีอืมอือเอาไปทั่งสายเป็นกันเปก็เลิแมากเออ เนาะไม่ตด้พวกชาวนาเลยบบนี้เมนบอกสันพ่อฉันพ่อว่าเขากันดีเนาะโด่นนกันดีอดนันนไอ้เียมตะกี้นี้ตอนนั้นปีปีเก้าหาเก้าหแล้วพวก้็เป็นซื้อมที่สุดพวกกันพืเองจากปาก็ไม่ไไอไอนู่ไอ้พี่ดเอ็นมีลูกหอ้นดีเนาะ พอดีนางนั่นก็กินข้าวรำกาญจนทุกวันนี้พอดีแต่น้ำแก้วคือคือดีมาแซ่บกระปุเดี๋ยวอันนั้นเอ่อเดี๋ยวเสื้เสื้อเป็นอันนั้นเสื้อแดงแบบว่าอันนี้บอกเสื้อแดงเสื้อเสื้อแดงว่านี่เป็นเป็นเสื้อเสื้อตัวแทนบริษัทที่ลงพื้นที่ตัวนั้นเดี๋ยวตัวตัวนี้เรื่องเรื่องของขการของการกิจกรรมบันนี้ก็เรียกว่า เดี๋ยวแล้วสรุปวันที่สิบเอ็ดท้อสรุปแล้วเบิดเดี๋ยวนั่นที่สิบเอ็ดเขาไปยันมันไม่เพราะว่าเพื่อมันได้กันมันได้สี่บ้านได้สามแห่งบางคนหงั่งได้ได้ก็เเมื่อเมื่อแรงนี่แหละให้โทรหาน้องอีกก็ว่าดองข่าวนี่เพื่อนยังมีปัญหาว่เพื่อนยังบ้านยันก็ได้เข้าบ้านเพื่อนล้วแล้วก็ยิ่งยายไปพูดคุยได้ได้ได้แล้วจะไปโทรหากันอีกวันนี้คหับเนาะโอเค เพราะว่าเดี๋ยวนั่นแล้วเบปปนีบางชิ้หนาเสเสือแดงบ้านนี้มาหายอ้จป็ดตนั้นตวแทนบริษัทเต็ียมตัวด้เสียตอนนั้นตนนี้ตันนี้ตัแทนองการก่อนองการก่อนเยเอาเมก่า้องการขึ้นมาคุณตัแ้วมุกไก้ว้นมาไปช่วยนน่ไายแต่ว่าเกิดาแทงดตใดไเลแล้วนมาางมาแทนเน เปนมากขนอเออรามับเทศกาลขับมาาับเป็นนหนหนึ่งานบยหคนบุญยงให้งานปช่วยเินป็นอย่างนี้วันนี้มแก่องกอยู่ยเล็นน้อเออมีมีมีมหตทดลองอยู่ะ่รวานี่เราไปหาในบ้านก็หนเบาไปวแหเหนื่อยะปานดขนาดคนละ่นี้เคษี่นว่าเศ้าเชาหน้ารลุนเกษียณก็หน้าหลุนเกษียณ กานอันนี้คือเป็นเริ่มแจ้งโฆษณาแล้วแจ้งโฆษณาอยู่โทั่วโลกองเลยท่านอเอากเอาเอาของเอาเอาสินค้าเอาของเอาปุ๋ยยังลงมามนี่ปุ๋ยลงมาเอาปุ๋ยลงมา,อ,า,งมาอันนี้ปุ๋ยกระสีบิดเลยครับปุ๋ยกระสีบดเด้อเนียังเหลือแต่เอาปุ๋ยปุ๋ยยงังเห่ืออยู่อ๋อ

ประกาศทั้งนั้นเนาะอันนี้ทั goose, source, ้งพ่อแม่ประชนตุก็เริ่มเข้ามาถูงสักเริ่มมขมาร้ายแล้วเนาะเอาเครื่องเอาของมาครบแล้วสักเอาเช็คของากำลังเตรียมตัวใช่กำลังเตรียมตัวกำลังเตรียมตัวกลังเตรียมตัวเนาะทั้งคณะทีมงานเนาอ่าเตรียมตัวอื่นพ่อแม่ประชชนของกุ้งซุ่มพนมีตัวนี้เป็นของกันบาทนะสถานของกันบาดสบายดีสบายดีสบายดี ก็เลือบเข้ามาเออนี่กำลังเก็บเกลี่ยเก็บกองเก็บตู้ท่านมาเอามารถมารถมาสองคันกำลังกำลังเข้ามาเลยเลย บคือสาวนาเดนี้เนอะเป็นเน็ตดเป็ควเีเป็นอาเจียนีเแล้ไเดสได้วนี้เนอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงกันเดี๋ยวลงกันลงวยพิเศษงพิเศษเดี๋ยว้องกาพิเศษเี่ยเเนี่ยเอนนนเนี่ กำลังเตรียมตัวจะกำลังเตรียมตัวอาจจะได้ง่ายเวสันถ้าคนเต็มเนี่ยเสียเพราะของ้องกันบ่นอาจจะพ่อวสันิีกอาจจะได้ง่ายเนาะคยาบ่ายมาบ่ายยาเฝ้าตังเครื่องเวสันคือว่าผนไปผลุสมหลอบหนึงคนร้ายไปว่าสนติเบางทีเปินกัมากก็ำลังคุยกันอยู่กัริกันเออ แยกของการไปแบบวะอันนี้เนาะนี่อันนี้เป็นปุ๋ยเขาหายเป็นายเป็นผงนะเนาะเขามานน้ำซึนเขายเป็นทงน้ำเพื่อให้พ่อแม่์ประชุนคนใดๆตัดสินใจใส่สินะครับตัดสิ้นเจใส่มาอนี้เนาะมีมีเป็นแบบทดลองให้เบื้องน้าทดลองขายน้ำอุาหมีปุ๋ยน้ำกะผสมเป็นแบบสูตร ada ya. mana, nak nak Haosai kan. Ini kau eh Ini kau lagi. Ini kau lagi. Ini kau รผสมกันได้ดีเคยคนนุ่มคนหน่อยก็มาประสมแสดงบ้านนี้นั้นอำนาจการปกครอง็นบริหารด้วการได้ดีแปมะสมผสมกันได้ดีทุกต <ś c oughs> ้อมไม่เนหลอกเพลงอันนี้เป็นยหญ่บ้านเนอันนี้อันนี้ได้บ้านคน ตอนนี้กำลังอัตโนมัตกำลังพอเมย์ไปส่วนมาเติมแทันอาสิเริ่มเริ่มจัดเริ่ม เริ่มจับเริ่มเอาบรรยากาศท่านะนะ,นะอเอาันสาสอันด,ดูโอวิดีโอเอาอาเจกาฟีกับปุ๋ยเลอาเจกาฟีกับปุ๋ยเอมเออยาบ้เอา,อาเ

ก็ตัองเริ่มต้นแล้วนะเนาะดูที่บาทซื้อไรของผมเองทางบ้านซื้อไรดูที่มึงพูดแมงป็นจันทร์ก็ต้องเริ่มต้นรบย่อมความเมตไปส่วนต่งางคนใหญ่บาทคนไทยกันย่อมหักเป็นดีไลท์แบบนี้เขามีดาทีเอาสิานค้ามานเสนอลรากาหลัลงจากนั้นครับเขที่ซ้อมไันเท่ากันตามหาสมศิษย์นะครับแทนจะเขือ่อนระบบต่อไปอันนี้คือการกับเขื่อนให้มันถูกต้องทุกอย่างตัดกระดับกฎหมายทั้งด่าน ถือถ oh, ือก่องถือใจถือทุกอย่างสำหรับคนบานเฮานาะประมาณนี้ตัวีนกำลังเริ่มเนาะเขาทาเขาที่ก็สอบสอบปุ้ยเปู่าดยู่าโยโอเคบ่มีเลยจุดบิ่งเล ก็จะไรวมรวบรวมทุกอย่างรวบรวบเนาะไปเก็บข้อมูลต่างๆให้พี่น้องบรนเทาเห็นกันว่าอย่างที่เจ๊ที่ช่องห้องแกไม่มีคนแบบสีขาวฟุมอฟืยที่สียาเรื่งะนะสวายดีเราะท้าวเจ้าก็เอานายทำซื้อซื้อสัตที่ส่งขึ้มาสอนเป็นวิชาการบอกตัวตัวเดียวมประจำอยู่สาขาเซ็าที่ว่าสาษา ม่กือว่ามซึ้เป็นเกียร์แต่ก็ดีใจ้ายเนาะทีไหนมาเยี่ยมยามเนาะพ่อแม่บานซีได้เทาเนาะแต่ก็คือเป็นป็นทางที่สองเนาะทีข้าพเจ้าได้เรียนว่าเด็กรึมาท่านแร้ก็รวมเยยมจากท่านก็ไม่จ่าเกี่ับโอกาสห้าว่าแต่คือทางที่หนึ่งดเอาเาแช็ก็ไม่อด้ท้าว้หน่ เป็นทั้งของการกิจกรรมเนาะเมืองพุทุองเป็นวนฒิหน่วยงานเนาะและเป็นวิชาการเมื่องรนะค่ะเมที่หลวงพ่อการชาวบ้านเนาะชีวิตไรแต่กันใดที่ให้ขลวงพงมืออันจานทร์มณฑนนี้คือว่าบ้านชีวิตไรบ้านกระพิ๊นเนาะและกันยังกี่ไปตะโตเนาะแต่ละวัน พราะว่าแกการคงเงนคงมี5้้านที่พอโคการสบกบาทที่เราจะไปเาไปแดงเนาะที่เพื่นได้มาเคยแพลว่ามาเห็นกิจกรรในบ้านเขาสั้นในครานี้ถือว่าบางคนเป็นจีบูเนาะซ่งขคาพเจ้าเนาะบางคนเป็นจีบหู้เนาะไอ้ฮู้เาะะ่ไ้ฮู้เนาะกัน้เจะซื้อนางจนทาเปเจ่าเนาะทที่เปี่ยน้ายาทอื่นจะจะลืมนะ ซึ่อคือเก่าเนาะทันันข้าเจ้ามาฮอดนี้ถือเป็นเกียรติการโอเชิญท่านที่จะมาเหาไปเล้งเนาะขึ้นมาอธิบายแล้ววิธีการต่างๆที่การนำใช้ปุ๋ยหรือว่าเพื่อนก็มีหลายงานกิจกรรมหรือว่าสิ่งท้าเพื oh. ่อนมาก็ะ <APIs> yeah. เกก็อาจจะเสียนเนาะโดยเฉาะที่ห้อมีทาาเลือกในพาคือยิม่านี้มาพิการลอยลอยบนเีมสิ่วริาร์ซาส่วนของนมาห้องเดี่ยวับวิาชปุยนี้เนาะคือบอกตัท่าตัต้งเในัอบไปตาไปล้วนนอกนี่กนนวได้กันเหนียวดะถ้าเ่ป่น้กั แต่ว่าถ้าเาผู้ใดเราเาสนใจเราขอลาาดแล้วเราเาสเอาเราต้องกินน้ำเอาเป็้มันมีเพื่คนเพื่ค่รสินสดีแล้วส้นๆาไเท่าอเ้าใจส้นเออเอเอสั้ ยากเพราะม่นสูงบาที่เราเกิดข้อผิดทาดหรยการตีนอกตาเอาไปที่ต่อไปก็ไม่ทำผาดแล้วเราก็ไปถ้าตอตีซีได้เลต้องตัดทิขาสีเดียวมองตาที่เราเขาก็จะสูดเพราะีเสูดยาการตกันการตีแบบนี้ันารตีกับทปกติก็ื่อเพ่จะเอาไม่ให้

ประสบความสำเร็จนะครับอแกเองประบความสำเร็จนะครับอง่เองะมเร็จนะครับเอก่เออันนี้คือตัปรกันดีกาแนั่นเจเอเด์เาเยเาบก็เอาตอนนี้เป็นช่วงสื้อของ่รง อยากซื้อเป็นราคาเงาเง่าไปหรือว่าอยากซื้อปุ้ยเป็นกระสอสนบเด้อมันนี่ขายราคาพิเศษนะครับเป็นตัวแท่งตอกออกร่วมกันก็ได้สองสามคนออกร่วมกันนะครับไปฮารกันก็ได้ระดับเต็มศลป์เราเป็นตัวแท่งสิเป็นได้นาสิก็ได้เนาะเบอร์ทูซับเดอร์สมัครติดต่อได้อยู่ในหน้าจอทุกท่านเบอร์ติดต่อขาเขาอยากสั่งซื้อรอต่อไปเดี๋ยวใดประมาณนี้ Ini adalah itu patutlah สามสิบคนทคนันไรว่านไม่ออกงานที่น้องกันนบ้เราไปสนองสุดทา